ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแนวทางปฏิบัติเพื่อลดขั้นตอนและเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงาน ปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการ มาตราส่วน 1:4,000 หรือ One Map เพื่อให้ประเทศไทยมีแนวเขตที่ดินของรัฐที่ถูกต้องทันสมัยไม่ทับซ้อนกัน อยู่บนพื้นฐานมาตราส่วน 1:4,000 ให้ทุกส่วนราชการใช้และยึดถือในทางเดียวกัน เพื่อให้การบริหารจัดการทรัพยากรที่ดินของประเทศมีเอกภาพและประสิทธิภาพ ภายใต้กรอบแนวคิด 1 พื้นที่ 1 หน่วยงานรับผิดชอบ แบ่งพื้นที่ดำเนินการออกเป็น 7 กลุ่มค่ะ กลุ่มละ 11 จังหวัด ซึ่งที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบแล้ว 4 กลุ่ม โดยกำหนดให้หน่วยงานที่มีที่ดินของรัฐ ปรับปรุงแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้สอดคล้องกับผลการดำเนินการ One Map ให้แล้วเสร็จภายใน 360 วัน และให้ยกเว้นการปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรี 2 ฉบับคือ มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2555 และ 22 มีนาคม 2565 เฉพาะกรณีการดำเนินงานปรับปรุงแผนที่ One Map เพื่อลดขั้นตอนลดความซ้ำซ้อนของการดำเนินงาน ทั้งนี้หลังจากที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบแล้ว จะมีขั้นตอนสำคัญได้แก่การปรับปรุงแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องของแต่ละหน่วยงาน การเร่งชี้แจงสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจแก่ทุกภาคส่วน และการแก้ไขปัญหากรณีผู้ที่ได้รับผลกระทบค่ะ